เมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวพามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อให้ทำความเข้าใจนะครับว่า ระบบไฟมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เอ่อมันไม่ชัดนะครับ เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมหารูปก่อนนะครับเนี่ยมันลำบากนะครับ <laughs> ลำบากตรง เอ่อ ตรงหารูปอ่ะพอดีรุ่นนี้เคยซ่อมนะครับ รุ่นนี้ผมเคยซ่อมไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อมันก็จะมีรูปงานซ่อมเก่าๆ อันนี้เป็นงานซ่อมนะครับ งานเคม <laughs> งานงานส่งจากเพื่อนช่างนะครับ เอ่อเพื่อนช่างส่งมาก็คือไฟสามโวลต์ห้าโวลต์ไม่ออกนะครับ ไม่ออก แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรนะครับ จนกระทั่งมาเจอว่านะครับเอ่อ ที่มันไม่ออกเพราะเขาวางผิดทางนะครับ <laughs> อันนี้ช่างเขาส่งมาให้นะครับครับ ปัญหาเนี่ยนะครับ อาการเดิมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรยังไง นะครับ เหมือนจะมีปัญหาที่ที่เฟสชุดชุดไฟเข้าด้วยนะครับ แต่ว่าชุดเนี้ยที่ที่เขา ส่งมาซ่อมเนี่ยนะครับ ตัวนี้ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ในชุดสามโวลต์ห้าโวลต์มัน มันพังมันกลับบ้านเก่านะครับ อ่าก็คือปัญหาอันนี้คือคืองาน ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็เห็นไหมฮะไอจุด mark ตัวเนี้ยนะครับ มันคือขาหนึ่งนะครับ มันคือขาหนึ่งเพราะฉะนั้นไอขีดตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยคือขาหนึ่งนะครับ ขาหนึ่งมันจะต้องกลับมาอยู่ทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่นะครับ มันต้องดูนะครับ มันต้องดูไม่ใช่ว่าเอ้ย เราจะแกะออกแกะอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเวลาใส่ไม่ดูนะครับ ไม่ดูแล้วมันเกิดอะไรขึ้น นะครับ มันก็กลายเป็น ระบบไฟมันก็พังนะครับ มันก็พังมันก็เสียหายนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ อันนี้ก็คือระบบไฟที่ที่ส่งมานะครับ อันนี้คือรอยช่างเขาทำมานะฮะรอยรอยทำมาแล้ว นะครับ ซึ่งมันก็ ก็นั่นแหละก็คือ ปัญหานะครับ ระบบไฟตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวขอชี้แจงเรื่องของระบบไฟภาคจ่ายไฟนิดนึงนะครับ อันนี้ผมเตรียมไว้ นะครับ ก็ในเรื่องของระบบไฟชุดเก่านะฮะรุ่นเก่าๆที่ที่ ที่พบเจออยู่บ่อยๆนะครับ ระบบไฟชุดสามโวลต์ห้าโวลต์เนี่ยนะครับ ชุดสามโวลต์ห้าโวลต์เนี่ยนะครับ มันประกอบไปด้วยหนึ่งคือ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ตัวกำเนิดสัญญาณพันตัวนี้ นะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับสองก็คือจะมี MOSFET นะครับที่เป็นเฟสคู่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นชุด สามจุดสาม นะครับ มันก็จะมีเฟส นะครับเฟสหนึ่งคู่อยู่ในชุด สามจุดสาม โวลต์ แล้วก็เฟสอีกหนึ่งคู่ก็อยู่ในชุดของ ห้า โวลต์นะครับ แต่ว่าจะใช้ ไอ ซี ตัวเดียวนะครับ คุมทั้ง สามจุดสาม แล้วก็ ห้า โวลต์นะครับ จะมีขดลวดหนึ่งขด แล้วก็ capacitor หนึ่งตัวนะครับ ตัวเก็บประจุ หนึ่ง ตัว เพราะฉะนั้นนะครับระบบไฟนะครับ อันนี้คือรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับ ปัจจุบันก็ยังใช้ระบบภาคจ่ายไฟแบบนี้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่านะครับ เพียงแต่ว่าระบบไฟบางตัวบางรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับ บางรุ่นนะฮะเขาเปลี่ยนมาใช้แบบนี้นะครับ เปลี่ยนมาใช้ระบบภาคจ่ายไฟแบบนี้นะครับ ก็คือไม่ไม่มีเฟสที่เป็นเฟสสวิตช์นะครับ เฟสที่ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ switching เนี่ยนะฮะ ก็คือ MOSFET ที่เป็นเฟสคู่ไม่มีนะครับ ลายไฟตรงเนี้ยนะครับ ก็คือลาย V in ลาย สิบเก้า เนี่ยนะครับ มันจะถูกจ่ายเข้ามานี้นะครับ จ่ายเข้ามาเลยนะครับ จ่ายเข้ามาผ่าน พี แอล ขดลวดนะฮะ จ่ายเข้ามาแล้วก็มาที่ ไอ ซี เลยนะครับตัวเฟสสวิตช์เนี่ยจริงๆไม่ได้ไปไหนนะครับ มันอยู่ข้างในนี้นะครับ มันอยู่ข้างในนะครับ มันรวมการทำงานไว้ที่ตัวมันเนี่ยนะครับ พอไฟเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับ ไฟ สิบเก้า จ่ายเข้ามาปุ๊บ มันก็ถูกแปลงออกนะครับ แปลงออกนะครับ ผ่าน แอล เอ็กซ์ ผ่านขดลวดแล้วก็เป็นไฟออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ระบบภาคจ่ายไฟเนี่ย ถ้าเราเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นแค่แบบเนี้ยนะครับ ชุด สามโวลต์ ห้าโวลต์เนี่ย อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันก็คือเรื่องจะว่าไปก็ก็คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับ ส่วนเรื่องของขาสัญญาณนะครับ ขาสัญญาณก็คือมี แอล ดี โอ นะครับ คือไฟชุดแรกนะครับ ไฟชุดแรกที่ออกมาก่อนนะครับ ก็คือ แอล ดี โอ low low drop out linear drop out เนี่ยนะครับ ส่วนนะครับ เอ่อ อี เอ็น หนึ่ง อี เอ็น สอง นะครับ ตัวนี้เป็นขาสัญญาณนะครับสำหรับเปิดนะครับ เปิดการทำงานของระบบไฟนะครับ ระบบไฟชุดที่สอง ชุดขดลวดชุดนี้อย่างเงี้ยนะครับ ขา boost นะครับ ขา feedback นะครับ ป้อนไฟกลับนะครับ boost สร้างไฟไฟ boost ไฟกระเพื่อมเนี่ยนะครับเอาตัวนี้นะครับเป็น feedback เหมือนกันนะครับ ส่วน พี จี ก็คือ power good นะครับ ก็คือถ้าระบบภาคจ่ายไฟชุดนี้จ่ายไฟนะครับ ปกตินะครับตัว power good ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็น high หรือ low ทั้งนี้ก็อยู่ที่การทำงานของ ไอ ซี เบอร์นั้นๆนะครับ อันนี้เราก็ไปดูเอานะครับ รายละเอียดของระบบไฟชุด สามโวลต์ ห้าโวลต์นะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ พูดไว้ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ คราวนี้นะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็คือในเรื่องของ สามโวลต์ ห้าโวลต์นะครับ อันนี้ก็คือตัวบอร์ดจริงก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือบอร์ดจริงๆนะครับ สามโวลต์ ห้าโวลต์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นชุดห้าโวลต์ ชุด สามโวลต์ สามโวลต์ ก็คือ สามจุดสาม โวลต์นั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะครับ ก่อนออกก่อนออกหลังอะไรเนี่ยนะครับ ก็อันนี้ตรงนี้ต้องไปเช็คดูนะครับ นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ก็คือถ้าดูจาก schematic เนี่ยนะครับ มันออกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้นะครับ ก็ลองวัดไฟดูนะครับ สามโวลต์ ห้าโวลต์มาปกตินะครับ ก็มาเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ เอ่อ เรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้นะครับ เวลาเราดูนะครับ อย่างเช่น เอ่อ อันนี้ เจ เค บี นะครับ อ่ะ อ่ะ เจ เค บี หนึ่ง นะครับ เจ เค บี หนึ่ง นะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ขานะครับ ขาสวิตช์เนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ขา อ่า ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ สวิตช์อยู่ที่ตรงนี้นะครับ สวิตช์อยู่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า สามสิบ อันนี้น่าจะเป็นตัวถังนะฮะ ตัวยึดนะครับ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ยนะครับ ก็ เอ่อ ยี่สิบแปด เนี่ยเป็นกาวนะฮะ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเป็นไฟนะครับ แต่ไม่รู้ว่าที่วัดไฟตรงนี้นะครับ เอ่อ เรา เรารู้ว่าไฟมันมาจากไหนอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ เพราะผมเองก็นะครับ อันนี้ผมดูจากวงจรนะครับ ผมไม่ไม่รู้ว่า เอ่อ มันเป็นอะไรยังไงนะครับ อันนี้ on off button นะครับ ก็เป็นไฟที่มาจากชุดนี้นะครับ บวก สาม วี เอ แอล พี นะครับ ตัวนี้ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับ เมื่อกี้นะครับ ไฟชุดนี้ได้อธิบายไปแล้วว่าไฟตัวนี้มาจากไหนนะครับ ไฟชุดนี้มาจากไหนนะครับ อันนี้คือวงจรจริงนะครับ วงจรจริงนะครับ ก็คือไฟชุดนี้ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ถูกจ่ายเข้ามานะครับ เข้ามาที่ตัวนี้นะครับ on off button นะครับ ตัวนี้มีเครื่องหมาย at นะครับ แสดงว่าตัวนี้เขาไม่ได้ใช้นะครับ มันไม่ได้ใช้ เพราะมันไปใช้สวิตช์ที่อยู่ที่ตัวคีย์บอร์ดแทนนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ระบบไฟนะครับ ก็ สาม โวลต์นะครับ มันก็จะวิ่งผ่านเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะสมมุติเป็นสวิตช์ที่คีย์บอร์ดนะครับ กดปุ๊บมันก็จะกลายเป็น ศูนย์ โวลต์นะครับ เพราะคีย์บอร์ดมันก็จะทำการเชื่อมต่อระบบลงกาวไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราเช็คนะครับ อย่างเช่นคีย์บอร์ดดีหรือเสียนะครับ เราไม่รู้ว่ามันจะมันดีหรือมันเสียหรือมันอะไรยังไงเนี่ยนะครับ เราก็ไม่ต้องใช้นะครับ ก็ไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดนะครับ เรารู้แล้วว่าขา ยี่สิบเจ็ด นะครับ มีไฟ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ยี่สิบแปด เป็น เก้า นะครับ เราก็จำเข้าไปเลยนะฮะ ก็คือ jump start เนี่ยหาอะไรมาเขี่ยๆมันเนี่ยนะครับ ให้ขามติดกันนี่ <laughs> นะครับ ก็คือเขี่ยเฉยๆเนี่ยนะครับ ก็นะครับ อันนี้ jump start นะครับ ก็คือมันจะต้องติดนะครับ ก็คือ พูดง่ายๆว่าไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดนะครับ ลองจัมดูนะครับ ถ้าจัมเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ระบบไฟมันจะต้องทำงานละ นะครับ ระบบไฟต่างๆมันก็ ระบบไฟหลัง on นะครับ หลัง on มันจะต้องทำงานละ นะครับ คราวนี้นะครับอ่ะ มัน